ไงลูก
ให้พี่แม็กถ่ายแล้วส่งให้ไง
เออ เมนถ่ายได้ใช่ไหมลูก
ไม่ <laughs> มีโทรศัพท์อะ
ธรรมะสุขใจให้ปัญญาจ๋อครับเหรอน้องเมย์เหรอ
ครับผมถ่ายอยู่
อาจจะแจ้งเตือนไงเพจพระอาจารย์ เพจของแม็กก็แจ้งเตือนเวลาแม็กไลฟ์อ่ะ
ทำปากปิดอีกแล้วน่ะ
ฮะ
ทำปากปิดนั่นน่ะ
ทำฝากเพจ
อ่ะล้างข้อมูลแล้ว
ล้างกันไหนอะ
มันขึ้นให้ล้างก็ล้างไปแล้ว
เนาะ
ฮะแกล้างวิดีโอสำคัญป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
วิดีโอจ่อเปล่าเด้อของจ่อยังล้างนะ
ไม่รู้มันขึ้นว่าล้างก็กดล้างไปแล้วไม่รู้ล้างอะไรบ้าง
ไปล้างหม้อข้อมูลหายหมดนะฮะ
เออ
เดี๋ยวไปลบเพจลับฉันละยุ่งเลย
ล้างไปแล้วอะไม่รู้อะไรวะวิดีโออะไรวะ
ก็มีจ่ออย่าล้างนะล้างอันอื่น
ไม่รู้อะล้างไปแล้ว
ก็ล้างพวกคลิปเก่า
ส่วนมากโทรศัพท์โยมันจะมีแต่รูปจ่อเต็มเลยไม่อยากลบเพราะว่ามันมีน่ารักน่ารักเต็มเลย
ไม่รู้ล้างอะไรไปวะ กดล้างไปแล้วแต่ไม่รู้อะไรบ้างนะ
เออเดี๋ยวไปเช็คเองก็ได้ เพราะว่ารูปจ๋อไม่อยากลบ
ถ้ามีคอมก็ส่ง รูปเข้าคอมก็ได้ส่งไฟล์เข้าคอม
โยมไม่มีคอมโยมเล่นคอมไม่เป็น เล่นเป็นแต่โทรศัพท์โทรศัพท์ก็เล่นแบบรู้มั่งไม่รู้มั่งบางทีแบบไม่กล้าเข้าแอปอะไรต่ออะไรเพราะว่ากลัว มิจฉาชีพไงสแกมเมอร์มันเยอะ กินไหมลูกนะโยมเอาข้าวโพดมาให้นะพี่แม็กเขาปอกไว้ฝักหนึ่ง ยังไม่กินเลยเนี่ยเย็นเนี้ย
โอ้ยหนาวอ่ะ
เย็นนี้ยังไม่กินเลย ยังไม่กินเลยฮะ
ตอนนี้ผมว่าร้อนนะ <laughs> ตอนนี้ว่าร้อนนะแต่ช่วงเช้ามันหนาวกว่า
เหรอ
ใช่
อากาศมันก็เริ่มเย็นแล้วนะ
กลางคืนมัน19 องศาเลยนะ
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่บางที19 องศา20 องศา23ก็มีฮะ
อืม หลับหรือเปล่าเนี่ย
จอวันมาครับผม
ดูเขามีความสุขมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวที่สบายใจจอ
ตีรถยาวมาจากสิงห์บุรีเลยนะเนี่ย โยมไปสิงห์บุรีกันมาแล้วก็ ยังไม่อยากเข้าบ้านก็เลยตีรถมานี่เลย เดี๋ยววันนี้นอนลพบุรี ใกล้หน่อย ซื้อ สุดหล่อสุดหล่อของแม่ สุดหล่อ หลับไหม หลับเปล่าเนี่ย
แม่สีชมพูคิตตี้เลยจอ
พี่จะถ่ายได้กี่รูป
สามลูกไปด้วยเอง
แค่นั้นเอง ถ่ายวิดีโอได้ไหม
พี่เรียกไปไหนแล้วล่ะ
สุดหล่อของแม่ หลับยังมีความสุขเลย พวกแม็กไม่ยอมเกาให้ไงเมื่อกี้ <laughs> โอ้ถึงแม็กเขาลงไลฟ์พอดี
FC มหาลีขี้เกียจฮะ
FC พระเจ้าเห็นสองคนมั้ง มาแต่เช้า
โอ้หนาวว่าไม่ไหวแล้วเปิด
ไปหลบตรงไหนได้เนี่ยเมื่อกี้ไปเอากุญแจไปเอาเสื้อในรถสิปะ
หนาวจัง
เสื้ออยู่บนเบาะผนัง ที่ม้านั่งขับรถอ่ะ
เดี๋ยวไปนั่งหลบใต้ต้นไอ้นี้ก่อน นั่งหลบ ต้นไม้
มันหนาวขี้หนาว โอ้โห หลับ อือหือ
เอ้ยเองแค่มานอนนี้คนดูก็100กว่าแล้วนะ
หลับ สุดหล่อแม่หลับ ดูไลฟ์ที่ไรก็อยากมาแต่มันไม่ว่างเนาะ มันไม่ว่างเนาะ ตอนแรกว่าจะมาปีใหม่แล้ว
หลับแล้วเว้ย
<laughs> หลับแล้ว พอดีไปสิงห์บุรีเวลาเหลือก็เลยยังไม่อยากเข้าบ้านกับตีรถยาวมานี่เลย
นี่นอนสบายไข่
ไข่ปิ้นไหมเนี่ยไข่ปิ้นไหมเนี่ย เช้าเห็นหลวงตาเขาเย็บอังสะให้ใส่ขำเลย ไปไหนอะอังสะ
<coughs> เดี๋ยวนี้โม
อังสะไปไหนแล้วอ๋อไอ้กี่พันอยู่นั่นเหรอ
<coughs> ไม่รู้ใช่ป่ะ
ใช่มั้ง
น่าจะใช่อะ
หลับมีความสุขเลย
แบบนี้สบายใจจ๋อ
ช้อนหลับ หลับเลยสุด
ทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัว
ตัว เหมือนกับนอนซบไอ้เนี่ยตุ๊กตาเลย เมื่อเช้ามืดเห็นนอนตูดด่งออกมาข้างนอก <laughs> เขาหน้าคุดเข้าไปในบ้านแต่ตูดด่งออกมา
มีเห็นขี้อยู่เต็มเลย
ไหน
ก็เมื่อเช้าอะ
ที่ตรงไหนท้
ขี้ที่ว่าเขาโดดโดมานะ
องเสียเหรอ
น่าจะท้องเสียมันหนาวด้วยครับประเด็น
เขากินอะไรที่ไป มะกอปะ มะกอมันจะเป็นยาถ่ายชนิดหนึ่ง แล้วกินเยอะมันจะถ่าย
โยบอกเอากลับบ้านเลยพี่
ฮะ
โยบอกเอากลับบ้านเลยพี่
อยากไปไงแต่เขาไม่ยอมไปเนาะ อยากกอดอยากอุ้ม
จอซบพี่สาวเจ้าชู้นะเนี่ย
<laughs> อยากกอดเขาแน่
แน่เจ้าชู้นั่นเองอะ เจ้าชู้ไม่เบาเลยเองเนี่ย
หลับ หลับไป